มันไม่น้ำติสู
เอาน้ำอยู่ในหม้ออูอยู่ละข้างคู่
ว่าคือเป็นแต่มีงูเสีย
หัวจักหน่อยกับฟูเด้อ
คือบ่มีสบู่
อยู่นี่มุไข่บ่ใส่สบู่มุไข่ใส่แต่แชมพู ไปแม่
กูสิถูหรอก
เออถูกะถู
ว่าว่าขั้นใดคือเป็นตะผูแท้
บ่ผูจังไหนเพราะยังจู่มันถือฝนดู
เป็นซานนี่แห่งเป็นตะลู
บ่รู้ดอกแป้นไม่ดู
เอามาตาใส่ละสู
ซื้อมาจากหนองบัวลำพู
เฮ้ย แค่นี้แห้งเป็นตะลูคือบ่ตอกตะปู
อันแป้นไม่ดูมันตอกตะปูว่าอยู่ตอกตะปูนั่นไหนตะปูอยู่อู้ปู สั่งวะ
มันคือว่าเอาไปเฮ็ดคอกหมู
ข่อยเสียดายมันเป็นแป้นไม่ดู
นี่
เกิดไผละหนึ่งคู่
ไม่กอบกู
เอาคือมาซื้อมาเพื่อข่อยน้ำจะคู่
กูซื้อซะพ่อกู
ที่พ่อใหญ่จู่โทษแล้วข่อยบ่ฮู้
แต่บ่หูมึงอย่าเว้าดูเกิดกูจะตีหูเอานี่ ไม่
เอาตีมึงลูกคนกูมาสู่